สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวแนะนำสาธิต เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆเผื่อสนใจที่จะติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์พลังงานไฟฟ้าฟรีไม่มีวันหมดนะครับ ระบบ off grid ผ่านแบตเตอรี่นะครับ ไม่ต้องขออนุญาตการไฟฟ้านะครับ ก็แดดดีๆนะครับ ตอนนี้บ่ายสองจะบ่ายสองครึ่งแล้วนะครับ ก็ยัง จ่ายโหลดได้เหลือๆเลยครับ ไฟใช้ได้สบายเลยครับผม ก็ตอนนี้ที่ผมเปิดอยู่นะครับ แอร์เคลื่อนที่นะครับ กินไฟ 730 วัตต์นะครับ แล้วก็มีตู้แช่แข็งตัวเล็กนะครับ แล้วก็มีพัดลมไอเย็น ตู้แช่แข็งตัวใหญ่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตู้เย็นขนาดใหญ่ แล้วก็พัดลมข้างล่างนะครับ อันนี้ทั้งหมดนี้เปิดพร้อมกันค่าไฟฟ้าก็กระฉูดเลยนะครับ ค่าไฟบ้านผมจากเดือนละ 1,200 1,300 นะครับ ก็ตอนนี้ลดเหลือเดือนละ 200 กว่าบาทนะครับ ก็ประหยัดที่ว่าเดือนละพันนะครับ ก็พลังงานไฟฟ้าฟรีไม่มีวันหมดนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ที่ใช้โหลดเยอะๆนะครับ ควรจะติดตั้งเป็นระบบ 48 โวลต์นะครับ เพราะว่ากินกระแสแอมป์น้อยนะครับ ไม่เหมือนระบบ 12 โวลต์ เปิดโหลดจ่ายพวกแอร์ไม่ได้นะครับ เพราะโหลดจ่ายหนักมากครับ เวลาผลิตกระแสไฟฟ้าเข้าแบตเตอรี่กระแสแอมป์ไม่พอนะครับ 24 โวลต์ ก็ยังดึงโหลดเยอะนะครับ แบตเตอรี่จะหมดเร็วนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์เหมาะสำหรับ การติดตั้งผมว่าน่าจะเป็นระบบ 48 โวลต์ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตอนนี้บ่ายสองครึ่งนะครับ แสงแดดดีมากครับผมวันนี้ ผมต่อไว้อยู่ ระบบ หลายตัวนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ 25.7 โวลต์ จากแผงเข้าแบตเตอรี่ 8 แอมป์นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ 28.8 คือเต็มนะครับ อันนี้ตอนนี้ชาร์จเลี้ยงอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์นี่ ไม่เหมาะกับการเปิดแอร์นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ 48 โวลต์นะครับ เหมาะมากสำหรับการใช้โหลดหนักๆนะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จเข้าหม้อแบต 11 แอมป์กว่านะครับ ตัวนี้ 1 ชุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบ 48 โวลต์เหมือนกันนะครับ ผลิตกระแสไฟจากแผงมาชาร์จเข้าหม้อแบตนะครับ อยู่ที่ 6 แอมป์นะครับ จากแผงมา 75 วัตต์ ครับ ชาร์จลงแบต 6 แอมป์นะครับ อันนี้เป็นระบบ 48 โวลต์นะครับ จ่ายโหลดได้ลึกนะครับ ก็ตัวนี้ เป็นแบตเตอรี่ขนาด 200 แอมป์ 4 ลูกนะครับ ต่ออนุกรมให้เป็นระบบ 48 โวลต์นะครับ ไฟเหลือผมเอามาชาร์จสลายซัลเฟตนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ลูกสีเขียวนะครับ เป็นแบตเตอรี่ 200 แอมป์เอามาต่อระบบ 12 โวลต์นะครับ ส่วนลูกสีน้ำเงินนี้ 4 ลูกอนุกรมเป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ 2 ลูกอนุกรมแล้วมาขนานนะครับ ส่วนลูกดำๆนี้นะครับ ระบบ 48 โวลต์นะครับ 12 แบตเตอรี่ทั้งหมด 16 ลูกนะครับ ระบบ 48 โวลต์ต่อขนาน 3 ครั้งนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ อนุกรมกัน 2 ลูกนะครับ เปิดแอร์ได้สบายนะครับ อันนี้ โหลดตอนนี้จ่ายอยู่ที่ เพื่อนๆดูนะครับ แอร์ 710 วัตต์นะครับ อันนี้แบตเตอรี่ลูกแบตเตอรี่น้ำรถยนต์นะครับ เป็นแบตเตอรี่มือสองนะครับ ลูกละ600แล้วก็ส่วนแอมป์200 ลูกใหญ่นะครับ แบตรถทัวร์ แบตมือสองลูกละ1,500นะครับ พอดีผมรู้แหล่งที่ซื้อนะครับ ส่วนลูกสีฟ้านั้น 100 แอมป์นะครับ ลูกละ1,200นะครับ เป็นแบตเตอรี่มือสองนะครับ แบตปี 63 64 นะครับ ส่วนอันนี้ 150 แอมป์นะครับ ตัวนี้เหลือนะครับ ไม่ได้ใช้ เป็นแบต เจลนะครับ อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่มือสองนะครับ สภาพยังใหม่นะครับ แบตเพิ่งใช้งานแค่ปีกว่านะครับ อันนี้เป็นระบบ 48 โวลต์นะครับ ก็เป็น คลังเก็บ แบตเตอรี่นะครับ อันนี้การใช้งานนะครับ ควรจะติดตั้งเป็นระบบ 48 โวลต์นะครับ ตอนนี้นะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จเข้าหม้อแบตนะครับ 11 แอมป์กว่านะครับ โหลดที่ใช้จ่ายออกนะครับ อยู่ที่ 15 แอมป์นะครับ ที่เขาบอกว่าใช้ไปด้วยชาร์จไปด้วยนะครับ โอ้ห้องเย็นมากเลยครับผม ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ จากประสบการณ์ที่ผมติดตั้งมาใช้งานมาปีกว่าแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ควรจะติดตั้งเป็นระบบ 48 โวลต์ดีกว่าครับ ลงทุนครั้งเดียวใช้ได้ยาวนานเลยครับ ก็ระบบโซลาร์เซลล์มันจะมีระบบ 12 โวลต์ 24 โวลต์ 48 โวลต์ 48 โวลต์ เหมือนผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ระบบ 12 โวลต์ แบตเตอรี่ 100 แอมป์สัก 2 ลูก เพื่อนๆสมมุติว่าเปิดใช้งานระบบ 12 โวลต์ ต่อขนานลบลบแล้วก็บวกบวกนะครับ เอามาใช้งานสมมุติว่าเปิด 1 ชั่วโมงแล้วไฟหมด เพราะว่าดึงโหลดออกมาจากเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จ่าย สมมุติว่าออกมา 60 แอมป์ เปิดแป๊บเดียว ชั่วโมงเดียวแบตหมดนะครับ พอเพื่อนๆต่อระบบ 24 โวลต์ โดยที่แบตเตอรี่ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ 100 แอมป์ 2 ลูก แต่ต่ออนุกรมให้กลายเป็นระบบ 24 โวลต์ จากเพื่อนๆ ใช้ 1 ชั่วโมงกลายเป็นใช้ 2 ชั่วโมงนะครับ ดึงแบตถึงจะหมด ดึงแบตเตอรี่ออกจาก โหลดที่ใช้นะครับ ดึงแบตเตอรี่จนแบตหมดนะครับ 2 ชั่วโมง เพราะดึงกระแสแอมป์จากแบตเตอรี่ออกจาก 60 แอมป์เหลือ 30 แอมป์แบบนี้ครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆเป็นระบบ 48 โวลต์นะครับ ที่เมื่อกี้ผมเอาแคมป์วัดนะครับ เพราะว่าระบบ 48 โวลต์ก็มาหาร 2 อีกทีนึงนะครับ จากเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้แบตเตอรี่ มันต้องใช้ 4 ลูกนะครับ ก็ผมยกตัวอย่าง เมื่อกี้เปลี่ยนเป็น 4 ลูกก็ได้ 100 แอมป์ 4 ลูก เพื่อนๆต่อลบลบบวกบวก เอามาขนานกัน ก็เท่ากับเป็นระบบ 12 โวลต์ เพื่อนๆเปิดชั่วโมงหนึ่งไฟจากแบตเตอรี่ดึงโหลดที่จ่ายเหมือนแอร์แบบนี้ครับ 1 ชั่วโมงเพื่อนๆเปิดดึงแบตเตอรี่ไฟหมดนะครับ เพราะว่ากระแสแอมป์ standby ที่กินจากแบตดึงโหลดค่อนข้างหนักเยอะครับ ไม่ควรติดตั้งระบบ 12 โวลต์นะครับ เพราะกระแสแอมป์ถ้าเขาดึง 1 ชั่วโมงจากแบตเตอรี่หมดนะครับ ดึง 60 แอมป์ พอเพื่อนๆเป็นระบบ 24 โวลต์ ต่ออนุกรมแล้วก็มาขนานอีกทีนึงก็เพื่อนๆเปิดได้จาก 1 ชั่วโมงเป็น 2 ชั่วโมง เพราะว่าระบบ มันจะหาร 2 ก็จากกิน 60 แอมป์เป็นเหลือ 30 แอมป์ครับ แล้วถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนเป็นระบบ 48 โวลต์ ก็เพื่อนๆคิดดูนะครับ แบตเตอรี่ 100 แอมป์ 4 ลูกเหมือนเดิมนะครับ แต่อนุกรมกัน 4 ลูก 4 ลูกให้กลายเป็นระบบ 48 โวลต์ ก็เพื่อนๆสามารถใช้งานก็ยาวนานขึ้นไปอีกนะครับ จาก 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ก็ 48 โวลต์เป็น 3 ชั่วโมงแบบนี้นะครับ ผมยกตัวอย่าง เพราะว่ากระแสแอมป์ที่ดึงจากแบตเตอรี่ก็ดึงออกแค่ 15 แอมป์ เห็นไหมครับ จาก 60 หาร 2 เหลือ 30 หาร 2 อีกทีนึงเหลือ 15 แอมป์ แล้วถ้าแดดดีๆนะครับ อันนี้เมื่อกี้ที่ผมวัดเห็นไหมครับ 12 ตีว่า 12 แอมป์จ่าย 15 แอมป์ดึงกระแส standby ออกจากแบตเตอรี่แค่ 3 แอมป์นะครับ ที่เขาบอกว่าการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์จริงๆเหมาะสำหรับผู้ที่ว่าอยู่บ้านใช้งานไฟฟ้าเยอะๆ โหลดเยอะๆ ใช้งานไฟฟ้าฟรีครับ เพราะว่า แสงอาทิตย์จะดึง โหลด ผลิตกระแสไฟฟ้าเข้าแอมป์แดดยิ่งจัดแดดยิ่ง เปรี้ยงๆนะครับ แดดจัดๆ ก็ยิ่งผลิตกระแสแอมป์เข้าหม้อแบต ชาร์จแบตจนเต็มนะครับ ที่เขาบอกว่าใช้ไปด้วยชาร์จไปด้วยนะครับ แต่การต่อระบบโซลาร์เซลล์มันจะมี ตัวอุปกรณ์มันนะครับ เหมือน แผงโซลาร์เซลล์มันมีแผง mono นะครับ กับแผง poly แผง poly ราคาจะถูกนะครับ แผงหนึ่งก็ประมาณ 340 วัตต์ ก็แผง poly ผมซื้ออยู่ที่ประมาณ 2,500 ครับ 2,500 บาท แล้วก็ถ้าเป็นแผง mono ก็ตีว่า 3,500 อย่างเงี้ย ราคาจะแพงขึ้น 3,500 ถึง 4,000 เลยครับ แผง mono ค่อนข้างราคาสูงนะครับ จริงๆเพื่อนๆใช้แผง poly ก็ได้นะครับ แต่แผง mono ยอมรับว่าผลิตกระแสไฟได้ดีกว่านะครับ เวลาแดดหุบท้องฟ้าปิดนะครับ การชาร์จแบตแผง mono ค่อนข้างดีกว่านะครับ แต่ราคามันจะสูงกว่า แต่จริงๆใช้แผง poly ก็ได้นะครับ เพราะระบบ 48 โวลต์ที่ผมต่อไว้ 2 ชุด ชุดหนึ่งจะเป็นแผง poly ครับ อีกชุดหนึ่งจะเป็นแผง mono นะครับ ก็จากที่ใช้มาก็ยอมรับว่าแผง mono รับแสงแดดแรงดีกว่าครับ แล้วก็ผ่าน charger MPPT ที่เอามาชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จเข้าหม้อแบตเตอรี่จากแผง ผ่าน charger MPPT ใส่ที่เพื่อนๆต้องใช้ charger MPPT เพราะว่า charger MPPT ตัว 30 แอมป์ก็ 3,000 ครับ แต่ถ้า charger ตัว PW ตัวละ 200-300 บาทเองนะครับ แต่คุณสมบัติต่างกันนะครับ เพราะว่า charger MPPT สามารถรับโหลดได้สูงนะครับ ก็สามารถ boost กระแสได้เป็น 10 เท่านะครับ ก็คือใช้ไปด้วยชาร์จไปด้วย สามารถดึงกระแสจากแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จเข้าหม้อแบตจ่ายกระแสได้ เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ตัดนะครับ แต่ถ้า charger PW ไม่สามารถ รับโหลดได้เยอะๆนะครับ พอคือจากแสงแดดเพื่อนๆเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้ามันดึงกระแสไฟฟ้าออกจากแบตเตอรี่จนแบตหมดไม่สามารถเลี้ยงเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ทำงานใช้งานได้ต่อนะครับ ที่เขาบอกว่า boost กระแสนะครับ แล้วเวลาชาร์จเข้าหม้อแบตเตอรี่จากแอมป์ จากแบตเตอรี่ที่ชาร์จเข้าหม้อแบตเตอรี่นะครับ กระแสแอมป์จะ ชาร์จเข้าไม่ทันนะครับ แบตจะหมดซะก่อนนะครับ แล้วก็ผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ pure sine wave นะครับ เป็นคลื่นไฟบ้าน ก็สามารถรับโหลด เครื่องใช้ไฟฟ้าได้ดีกว่านะครับ อันนี้นะครับที่ อินเวอร์เตอร์นะครับ pure sine wave 3,000 วัตต์นะครับ ระบบ 48 โวลต์นะครับ และมี 12 24 48 นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ charger MPPT นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆ 370 วัตต์นะครับ 6 แอมป์ ตัวนี้เป็นแผง โพลีนะครับ ราคาจะถูก 340 วัตต์เหมือนกันครับ อันนี้ก็ 340 วัตต์ครับ แต่ตัวนี้ เห็นไหมครับ กระแส 600 วัตต์นะครับ เข้าแบตเตอรี่ 10 กว่าแอมป์เลยนะครับ เกือบ 12 แอมป์นะครับ การใช้โหลดหนักๆนะครับ พวกแอร์ควรจะใช้ charger MPPT แล้วก็ เป็นระบบ 48 โวลต์นะครับ 48 โวลต์ใช้งาน จ่ายโหลดได้ลึกนะครับ ใช้ดีมากนะครับ ก็ เผื่อเพื่อนๆสนใจที่อยากประหยัดค่าใช้ไฟฟ้าบ้านนะครับ แนะนำให้ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ระบบ 48 โวลต์นะครับ เพื่อนๆลงทุนก็แผงโซลาร์เซลล์ 340 วัตต์นะครับ ประมาณ ถ้าเพื่อนๆใช้งานทั้งวันทั้งคืนไฟฟ้าฟรี 24 ชั่วโมงนะครับ เปิดแอร์ได้นะครับ เปิดแอร์ได้ ทั้งกลางวันกลางคืนก็ 340 วัตต์ 3 แผง แล้วก็เอามาต่อขนานกันนะครับ คือ 6 แผงนะ ทั้งหมดใช้ 6 แผงนี่ชัวร์แน่นอนนะครับ เหลือๆเลยครับ ไฟฟ้าฟรี แต่จริงๆ 2 แผงก็ได้นะครับ 2 แผง 2 แผงแล้วเอามาต่อขนาน แต่จริงๆคือใช้ 4 แผงแล้วมาต่อขนานนะครับ แล้วก็เพื่อนๆใช้แบตเตอรี่200 แอมป์ ต่ออนุกรมให้ได้ 48 โวลต์ เอามาต่อขนานอีกทีนึง 2 ชุดนะครับ เท่ากับเป็น 800 แอมป์ 1,600 แอมป์ เหลือๆเลยครับ ถ้าใช้ 24 ชั่วโมงเปิดแอร์นะครับ แต่ถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปก็พวกตู้เย็น ตู้แช่แข็ง พัดลม หลอดไฟ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่โหลดไม่จ่าย กินกระแสเยอะนะครับ เพื่อนๆใช้แบตเตอรี่ 200 แอมป์ 4 ลูกก็อยู่แล้วครับ เพราะผมเอาไว้ support 2 ลูกเลยครับผม ก็ในวันท้องฟ้าปิดฝนตกก็ยังใช้งานได้ 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วแบตเตอรี่ผมซื้อมาเป็นแบตมือ 2 นะครับ ก็อย่างที่บอกแบตเตอรี่ 75 แอมป์ของรถยนต์นะครับ ซื้อลูกละ 600 นะครับ เป็นแบตเตอรี่มือสองนะครับ อันนี้นะครับ 85 แอมป์ 75 แอมป์ 16 ลูกนะครับ ต่ออนุกรมกัน ตัวนี้นะครับที่ผมเอาไว้เปิดแอร์ ส่วนตัวนี้ก็ระบบ 48 โวลต์ก็เปิดแอร์ได้นะครับ 48 โวลต์ 200 แอมป์ 4 ลูกนะครับ ต่ออนุกรมกันเป็น ระบบ 48 โวลต์นะครับ ลูกละ 1,500 นะครับ ซื้อ พอดีผมรู้แหล่งที่ซื้อนะครับ แล้วอันนี้ไฟเหลือผมเอามาชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จสลายซัลเฟตนะครับ ที่เปิดได้ทั้งวันทั้งคืนไฟก็ไม่หมดนะครับ อย่างชุดนี้ชุดเดียวก็พอแล้วนะครับ ชุดนี้ระบบ 48 โวลต์นะครับ ตัวนี้ 55 โวลต์ อันนี้ก็ใช้ไปด้วยชาร์จไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ แบตเตอรี่ 200 แอมป์ 4 ลูกนะครับ อันนี้ผมเผื่อเอาไว้ ถ้าได้แบตลูกใหญ่มาอีก 4 ลูกนะครับ ก็เท่ากับเป็น 8 ลูกนะครับ อันนี้ระบบ 48 โวลต์ ส่วนตัวนี้ ผมทดลองมาเรื่อยนะครับ อันนี้ 12 โวลต์ ลูกสีเขียวนะครับ เอาไว้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวที่จ่ายโหลดกินวัตต์ไม่สูงนะครับ ส่วนไอ้ลูกสีน้ำเงิน 4 ลูกนะครับ เป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ ก็ผมไม่ได้เอามาขับแอร์ แต่จริงๆก็ขับได้แต่ ใช้ได้ไม่นานนะครับ แต่ถ้าอันนี้เหลือๆเลยครับ เปิดได้ 6-7 ชั่วโมงนะครับ 16 ลูก ลูกละ 600 นะครับ เป็นแบตมือสองนะครับ ส่วนอันนี้ผมก็เอาไว้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ ตัวนี้ 24 โวลต์ ตัวนี้ 24 โวลต์ ตัวนี้ 12 โวลต์ อันนี้ 48 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็ 48 โวลต์นะครับ ก็แผงโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคาบ้านนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆถ้าสนใจจะติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ คุ้มค่าระยะนะ การใช้งานได้ยาวนานนะครับ ปีหนึ่งอย่างน้อยก็เพื่อนๆต้องเอา ตู้สลายซัลเฟตนะครับ เพื่อมาสลาย ขี้เกลือหรือว่าซัลเฟตที่ตกผนึกที่แบตเตอรี่นะครับ ไม่งั้นแบตเตอรี่จะอยู่ได้ไม่นานนะครับ เพราะแบตเตอรี่ผมซื้อมาก็เป็นแบตมือสองนะครับ ลูกละ600 บาท ก็โอเคนะครับ ผมใช้งานมาปีกว่าแล้วก็โอเค ยังรับกระแส ชาร์จการชาร์จเข้าชาร์จออกก็โอเคนะครับ แบตเตอรี่ทุกลูกนะครับ ผมซื้อมาก็สามารถสตาร์ทรถยนต์ได้หมดทุกลูกครับ 350 CCA ขึ้นทุกลูกครับ เป็นแบตมือ 2 ปี 63 ปี 64 นะครับ 200 แอมป์ผมซื้อมาลูกละ 1,500 นะครับ แบตรถทัวร์ขนาดใหญ่สุดแล้วครับ 200 แอมป์คือแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดครับ แล้วก็ 150 แอมป์ผมซื้อมาลูกละ 1,200 1,300 ครับ 1,300 ถ้า 100 แอมป์ลูกละ 1,000 ลูกละ 1,000 ครับ ส่วนถ้า 75 85 แอมป์ผมซื้อมาลูกละ 600 นะครับ พอดีผมรู้แหล่งที่ซื้อนะครับ พอดีลุงเขาใจดีครับ คนขายสามารถ ไปเลือกไปคัดได้ มีทุกวันเลยครับ เป็นแบตมือสองสามารถเอามา ผมรับ ซื้อมาเสร็จผมเอามาสลายซัลเฟตก่อนนะครับ ชาร์จให้แบตเต็มก่อนแล้วมาชาร์จโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วปีหนึ่งผมเอามาสลายซัลเฟต2ครั้งด้วย support ใช้ตัวระบบ 48 โวลต์นะครับ 2 ชุด ชุดหนึ่งก็ใช้ไปด้วยชาร์จไปด้วยนะครับ อีกชุดหนึ่งก็เอามาสลายซัลเฟตนะครับ ที่ผมทำตู้เก็บแบตเตอรี่นะครับ เป็นคลังแบตเตอรี่เลยครับ คลังไฟฟ้าย่อยเลยครับผม โอเคนะครับ 2 ชุดนะครับ โอเคค่อยพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ